สวัสดีครับผมวันนี้พบกับครูเบสนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะครับผมหลังจากที่ครูได้ทำสื่อนะครับในเรื่องของแนวคิดเชิงนามธรรมการแก้ปัญหาแล้วก็การเขียนโปรแกรมด้วย Python นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์ก่อนเรียนก่อนนะครับว่าในทั้งหน่วยเนี่ยเราจะได้เรียนเรื่องอะไรบ้างโดยหน่วยนี้จะแบ่งเป็น2 part ด้วยกันนะครับผม part แรกนะครับจะเป็นในเรื่องของการอธิบายวิธีการปกป้องข้อมูลส่วนตัวนะครับผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะครับผมเราจะใช้เทคโนโลยีอย่างไรนะครับไม่ให้โดนพวกไวรัสเข้ามาโจมตีเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมจุดประสงค์ของเรียนเขาบอกว่า 1. อธิบายวิธีการปกป้องข้อมูลส่วนตัว 2. วิเคราะห์ผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ 3. อภิปรายวิธีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย 4. นำสื่อหรือแหล่งข้อมูลไปใช้ถูกต้องเหมาะสมตามข้อตกลงการใช้งานคำถามก่อนเรียนถามว่า นักเรียนนะครับ ภัยคุกคามเนี่ยจากการใช้อินเทอร์เน็ตในความคิดของเราเนี่ยนะครับผม คืออะไรนะครับผมเดี๋ยวลองตอบลงมาดูนะครับผมในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับกด stop วิดีโอไว้ก่อนได้นะครับผมแล้วก็ลองพิมพ์ตอบดูเนาะอันนี้เป็นข้อสอบก่อนเรียนนะครับผมสามารถเข้าไปทำได้เลยนะครับผมกด stop แล้วก็สแกน QR code หรือพิมพ์ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเรามาดูความหมายของคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ IT นะครับผม Information Technology นะครับผม เขาบอกว่าเป็นเครื่องมือที่มีบทบาทสำคัญต่อการเรียนรู้และการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับรวมทั้งการสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ภัยคุกคามในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมที่หลักๆนะครับผมที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันของเรานะครับผมอันแรกนะครับผมเป็นการคุกคามโดยใช้หลักจิตวิทยานะครับผมเป็นการคุกคามที่ใช้การหลอกลวงที่ไม่ต้องใช้ความรู้ด้านไอทีนะครับ เน้นใช้การพูดหว่านล้อมใช้การเชื่อใจนะครับผม ตัวอย่างเหตุการณ์นะครับผมสมมุตินะครับตัวอย่างเหตุการณ์มีการหลอกนักเรียนว่าได้รับรางวัลโทรศัพท์มือถือ iPhone 13 แต่ต้องกรอกข้อมูลยืนยันสิทธิ์ข้อมูลยืนยันสิทธิ์ได้แก่อะไรเช่นเลขบัตรประชาชน13หลักชื่อสกุลที่อยู่เบอร์โทรอย่างนี้นะครับผมมิจฉาชีพจะเอาข้อมูลตรงนั้นน่ะไปใช้งานนะครับผมในการทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมอาจจะไปสมัครเว็บการพนันนะครับหรือทำอะไรต่างๆนะที่ผิดกฎหมายนะครับผมตรงนี้เราก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับผมและไตร่ตรองข้อมูลนะครับผมก็จะมีตัวอย่างในข้อความมาให้ครับในการสนทนานะครับมิจฉาชีพสวัสดีครับ คุณเป็นผู้โชคดีได้รับ iPhone 13 1 เครื่องนะครับกรุณายืนยันตัวด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ชื่อสกุลที่อยู่ และโอนเงินค่าจัดส่งจำนวน 150 บาท และค่าประกันสินค้า 1,500 บาทนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยเนี่ยนะครับผมเราตกเป็นเหยื่อเขาเราก็ต้องโอนเงินให้เขาทั้งหมด 1,650 บาท เพื่อการเป็นเครื่องค่าประกันและค่าจัดส่งนะครับผม ซึ่งเงินที่เราโอนไปเนี่ยก็เท่ากับว่าเราจ่ายมิจฉาชีพไป เราก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับผมนี้ก็ระวังให้ดีนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นวิธีการคุกคามด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม จากข้อมูลและเนื้อหาบนโลกอินเทอร์เน็ตครับทำให้ข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยไม่ได้รับการตรวจสอบความถูกต้องและเหมาะสม และอาจทำให้เกิดปัญหานักเรียนได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ การเชิญชวนผ่าน Facebook ในการเล่นการพนันออนไลน์ต่างๆนะครับ โดยมีข้อความเชิญชวนว่าได้จริง มีสูตรการเล่นต่างๆนะครับ เราอาจจะเคยเห็นผ่านตานะครับใน Facebook ว่านะครับมีสูตรนะครับได้จริงแจกจริงนะครับผมลงทุน 300 บาทสู่ 300,000 บาทอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าเราไม่มีความรู้ตรงนี้เราอาจจะหลงเชื่อเขาได้นะผมมันไม่จริงนะครับผมไม่มีใครทำได้นะครับผมตรงนี้นะก็พิจารณาให้ดีนะครับในการที่จะเชื่ออะไรง่ายๆนะครับผมโลกของเทคโนโลยีของเรานะครับผมตัวอย่างการที่2คือการหมิ่นประมาทผู้อื่นในพื้นที่สังคมออนไลน์ทำให้ผู้อื่นเกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือการหมิ่นเบื้องสูงนะครับมีโทษทางกฎหมายนะครับก็จะเข้าไปสู่พรบคอมพิวเตอร์นะตรงนี้นะครับในการหมิ่นประมาทนะใช้สื่อสังคมออนไลน์นะครับผมนะครับตอนนี้ก็คือใครจะพิมพ์อะไรนะครับ เราก็ต้องไตร่ตรองพิจารณานะครับ ถึงเราจะใช้เป็น Account ปลอม หรือก็เรียกว่า Fake Avatar นะครับ ทางกฎหมายก็สามารถติดตามได้ โดยติดตามผ่าน IP นะครับผม IP ที่เราใช้ สมมติเราบอกว่าก็เราไม่ได้ใช้ที่บ้านนี่เราใช้ร้านอินเทอร์เน็ตร้านอินเทอร์เน็ตก็จะมีการเก็บข้อมูล log ไฟล์นะครับผม 90 วันตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับผมว่าเครื่องนี้ใครเป็นคนใช้ สมมุติว่าเราพิมพ์โพสต์ดาวอื่นไปเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 14 มีนาเนี่ยเขาก็จะตามมาย้อนใน log ดูว่านะครับเราไอตัว IP address เนี่ยว่าไปตรงไหน สมมติไปร้าน A และร้าน A เนี่ยเขาก็จะตรวจสอบว่าในช่วงเวลา 14 13 ถึง 15 นาฬิกาเนี่ยใครมานั่งเล่นตรง IP เครื่องนั้นนะครับผมเขาก็จะเช็คได้นะครับผมแล้วก็จะตามสืบตัวเราได้ ตรงนี้ก็ระวังนะครับผมเราใช้เทคโนโลยีเราคิดก่อนใช้นะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นวิธีการคุกคามโดยใช้โปรแกรมนะครับเป็นการคุกคามโดยใช้โปรแกรมเป็นเครื่องมือสำหรับก่อปัญหาด้านไอทีนะครับซึ่งเราจะเรียกว่า malware นะครับซึ่งมีหลายประเภทได้แก่หนึ่งนะครับเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับเป็นโปรแกรมที่เขียนด้วยเจตนาร้ายนะครับทำให้ผู้ใช้เกิดความรำคาญและก่อเกิดความเสียหายต่อข้อมูลหรือระบบได้ ลักษณะการแพร่กระจายนะผมจากการเปิดไฟล์ที่มีชื่อแปลกๆ เช่น w32.klez.h@mm นะครับผมไฟล์แปลกๆที่เข้ามาในเครื่องเราโดยที่เราไม่โหลดก็ตาม หรือชื่อที่เราไม่คุ้นก็ตาม เราไม่ควรจะกดเข้าไปนะผมมันอาจจะเป็นฝังไวรัสมาได้ หรือฝังเจตนาไม่ดีเข้ามาได้นะผมในเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะผมตรงนี้ก็เราต้องพิจารณาให้ดีนะครับผม2 Worm นะครับผม Worm เป็นโปรแกรมอันตรายที่สามารถแพร่กระจายสู่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นได้ด้วยตนเองนะครับโดยใช้วิธีหาจุดอ่อนของระบบรักษาความปลอดภัยและแพร่กระจายเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับเช่นนะครับคอมพิวเตอร์เราไม่ได้มีการอัปเดต Windows อย่างสม่ำเสมอ หรือโทรศัพท์เราเนี่ยไม่ได้มีการอัปเดตไอตัวของ ซอฟต์แวร์นะครับ ถ้าเรามีไปโหลดอะไรแปลกๆมา หรือมีตัวไวรัส worm เข้ามาเนี่ย มันก็จะเจาะตัวความปลอดภัยที่ต่ำสุดของเรานะครับ แล้วก็ทะลุเข้าไปในตัวซอฟต์แวร์ของเรา และทำการแพร่กระจายไวรัสเข้าไปนะครับผม ต่อไปนะผมเป็นม้าโทรจันนะครับผมม้าโทรจันเป็นโปรแกรมที่คล้ายกับโปรแกรมทั่วไป เพื่อหลอกลวงข้อมูลให้ผู้ใช้ติดตั้งใช้งาน และจะสร้างปัญหาต่างๆ ให้กับผู้ใช้งานนะครับ เช่น การทำลายข้อมูลของเราต่างๆนะครับ บางทีเรามีข้อมูลอยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ถ้าเราโดนตัวม้าโทรจันเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปทำลายข้อมูลของเรา ลบข้อมูลของเรา หรือทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับผมตรงนี้ก็ต้องระวังไว้นะ ต่อไปนะครับเป็นโปรแกรมดักจับข้อมูลหรือ spyware เป็นโปรแกรมที่แอบขโมยข้อมูลของผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ เช่น การเก็บรหัสผ่าน หรือนำพฤติกรรมมาใช้งานอินเทอร์เน็ต ไปขายให้กับโฆษณาเว็บการพนันนะครับผม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผม เช่นเราไปกรอกสมัครกับเว็บไซต์ที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ เช่นนี่ยกตัวอย่างนะครับ www.123.online นะครับ 123.online แล้วเขาก็เขียนว่าคุณเป็นผู้โชคดีได้รับเงินโทเค็นจำนวน 500 coin เพียงแค่ท่านกรอกข้อมูลต่อไปนี้นะครับผมพอกรอกเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วเขาก็จะเอาข้อมูลที่เรากรอกเนี่ยไปขายใน dark web หรือไปขายให้กับบริษัทที่ทำเว็บพนันออนไลน์นะครับผมเว็บพนันพวกนี้ก็จะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ต่อในการยิงโฆษณาเข้ามาในโทรศัพท์นะครับเราอาจจะเห็นว่าทำไมข้อความการพนันเข้ามาทั้งที่เราไม่ได้ไปสมัครเลยนะครับผมทั้งที่เราอาจจะข้อมูลของเราอาจจะหลุดรั่วไหลได้นะครับตรงนี้นะก็ระวังไว้นะครับผมต่อไปนะครับเป็นโปรแกรมเรียกค่าไถ่นะครับเป็นโปรแกรมขัดขวางการเข้าถึงไฟล์ข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์ด้วยรหัสผ่านนะครับจนกว่าผู้ใช้จะจ่ายเงินค่าไถ่ถึงจะได้รับผ่านข้อมูลนะครับปลดล็อก แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่มีใครรับประกันได้นะครับว่าจ่ายเงินไปแล้วบางทีจ่ายเงินไปเป็นล้านเนี่ยจะได้ข้อมูลกลับมาไหมนะครับเพราะว่าแฮกเกอร์เขาก็ไม่ได้สนตรงนั้นอยู่แล้วนะครับเขาอาจจะได้เงินจริงๆ แต่ว่าเขาก็หนีไปเลยก็มีนะครับผมตรงนี้นะครับตัวอย่างเช่นครับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในภาคกลางนะครับโดนไวรัสสแกมเรียกค่าไถ่ปิดการเข้าถึงข้อมูลคนไข้ทั้งหมดนะครับถามว่าตรงนี้มีปัญหายังไงนะครับปัญหาที่ว่าฐานข้อมูลทั้งหมดของคนไข้เนี่ยโดนล็อกเข้ารหัสผ่านทำให้หมอไม่สามารถดูประวัติการรักษาได้ทำให้พยาบาลไม่สามารถดึงประวัติได้ และเภสัชกรไม่สามารถจ่ายยาคนไข้ได้ตามประวัติต่างๆนะครับผมนะครับต่อไปนะครับเป็นรูปแบบในการปกป้องภัยคุกคามนะครับมี 3 รูปแบบด้วยกันนะครับผมข้อที่1เขาบอกว่าตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้ใช้รู้นะครับเป็นการตรวจสอบที่มีเพียงแค่ผู้ใช้คนเดียวที่รู้เท่านั้นเช่น บัญชีรายชื่อกับรหัสผ่านนะครับในที่นี้ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ เช่นนะครับตัวอีเมลเข้า Facebook กับรหัสผ่านนะครับผมตรงนี้เราไม่ควรที่จะบอกให้ใครรู้นะครับแม้กระทั่งพ่อหรือแม่เราก็ตามนะครับผมเพราะว่าสมมุติถ้ารหัสผ่านของเรามันรั่วไหลออกไปเนี่ยครับเราอาจจะถูกการแฮ็กหรือนำเฟซของเราเนี่ยไปโพสต์หมิ่นประมาทผู้อื่นได้นะครับหรือไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องได้นะครับตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับผมหรืออาจจะเป็นตัวอีเมลของเราก็ตามนะครับถ้านักเรียนใช้เป็นเมลสถานศึกษาเนี่ยบางที Google Classroom ของเราเนี่ยครับอาจจะโดนเพื่อนที่ไม่หวังดีเข้าไปลบงานของเราได้นะครับผมนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับ ต่อไปนะครับตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้ใช้มีนะครับ เป็นการตรวจสอบจากอุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับ ต้องมี เช่น บัตรสมาร์ทการ์ดหรือโทเค็นนะครับ ตรงนี้อาจจะตรวจสอบในเรื่องของบัตรประชาชนนะครับเลขบัตรประชาชนต่างๆนะครับ หรือรูปถ่ายจากบัตรประชาชนอะไรเงี้ยผมเลข10หลักด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการตรวจสอบจากสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้ เป็นการตรวจสอบข้อมูลจากข้อมูลชีวมาตรนะครับ เช่นมาตราใบหน้าหรือเสียง ตรงนี้นึกง่ายๆนะครับ เราเข้าแอปพลิเคชันบางแอปนะครับที่เป็นแอปที่มีความปลอดภัยสูงนะครับผมตรงนี้เขาก็จะให้เราสแกนหน้าตานะครับหรือใบหน้า หรือเอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆนั่นอีกโทรศัพท์ของเราครับผมมีระบบสแกนนิ้วสแกนลายมือ นี่คือการใช้ชีวมาตรนะครับผมถ้าลายนิ้วมือตรงก็สามารถปลดล็อกได้ แต่ถ้าลายนิ้วมือไม่ตรง ก็เขาจะให้เราสแกนอีกครั้งหรือใส่รหัสด้วยตัวเองนะครับผมตรงนี้ก็จะกลับไปวนสู่ข้อ1นะครับเป็นในสิ่งที่ผู้ใช้รู้นะครับผมเหมือนกับอีกเรื่องนึงการสแกนใบหน้านะครับผมในโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ Android หรือโทรศัพท์ iOS หรือโน้ตบุ๊กบางเครื่องนะครับที่สามารถตั้งการสแกนใบหน้าได้นะครับผมถ้าใบหน้าตรงก็จะทำการปลดล็อกให้ แต่ถ้าใบหน้าไม่ตรงก็อาจจะใช้เป็นรหัสผ่านแทนในการเข้านะตรงนี้นะ ต่อไปนะครับเป็นข้อเสนอแนะในการตั้งรหัสผ่านต่างๆนะครับรหัสผ่านควรตั้งเป็นไปตามเงื่อนไขของระบบที่ใช้งานนะครับควรประกอบไปด้วยตัวอักษรใหญ่ตัวเล็กตัวเลข แล้วก็สัญลักษณ์พิเศษต่างๆนะครับ เช่น อันนี้ตัวอย่างนะครับครูก็ตั้งเป็นตัว Y ใหญ่นะครับ แล้วก็ R เล็ก S เล็ก แล้วก็เป็นตัวอักษรพิเศษคือ sharp แล้วก็ตั้งเป็นตัวเลขนะครับ 2565 1641 หรือเราจะตั้งไงก็ได้ครับ แต่ว่าควรจะมีองค์ประกอบครบทั้ง 4 อย่างที่ครูบอกไป ต่อไปนะครับ หลีกเลี่ยงการตั้งรหัสผ่านโดยใช้วันเดือนปีเกิด ชื่อผู้ใช้จังหวัด หรือชื่อตัวละคร หรือชื่อสิ่งของต่างๆนะครับ เช่นนะครับครูตั้งรหัส Facebook เนี่ย สมมติครูตั้งชื่อครูเนี่ยครูภูมิพัฒน์คนอื่นก็อาจจะเดาถูกได้นะครับผม ถ้าเขามีเมลของครูนะครับ 3 ตั้งให้จดจำได้ง่าย แต่ยากต่อการคาดเดาด้วยบุคคลหรือโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ก็อาจเหมือนที่ครูบอกว่าเราอาจจะตั้งไม่ได้ยากมาก แต่ให้ซับซ้อนก็ตัวอักษรเล็กตัวใหญ่ปนกันนะครับผม ต่อไปนะผมบัญชีรายชื่อผู้ใช้แต่ละระบบควรใช้รหัสผ่านที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะบัญชีที่ใช้เข้าถึงข้อมูลสำคัญนะครับผม 5 ไม่บอกรหัสผ่านตัวเองให้กับผู้อื่นไม่ว่ากรณีใดๆนะครับ 6 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อใช้บริการต่างๆบนอินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับสมมุติว่าเรามาได้มาเรียน onsite ที่โรงเรียนอีกครั้งเนี่ยนะครับผมแล้วเรามีการล็อกอินใช้อินเทอร์เน็ตในโรงเรียนนะครับผมหรือล็อกอินใช้เมลโรงเรียนหรือเฟซบุ๊กต่างๆนะครับเราเวลาเราก่อนเราจะปิดเครื่องนะครับเราควรจะ log out ออกจากระบบให้เรียบร้อยนะครับ เพื่ออะไรนะเพื่อที่ว่าคนที่มาใช้ต่อจากเราเนี่ยถ้าเขาหวังดีนะครับเขาก็จะออกจากระบบให้ แต่ถ้าเขามีความประสงค์ร้ายนะครับเขาก็จะเอาเฟซเราเนี่ยไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ หรือผิดกฎหมายได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็สวัสดีครับ